เอาเลย
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาทำกระเทียมดองกันนะครับ ส่วนผสมก็มีดังนี้
มีกระเทียมนะครับ น้ำส้มสายชู เกลือ แล้วก็น้ำตาลนะครับ
ขั้นตอนการทำนะครับ ก็รอให้น้ำเดือด แล้วก็ใส่น้ำตาลครับ
หนึ่ง
ต่อไปก็เป็นเกลือนะครับ แล้วก็คนให้ละลาย ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเกลือกับน้ำตาลละลายแล้วเราใส่น้ำส้มสายชูลงไปครับ แล้วก็รอให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วครับเราก็รอปิดไฟให้น้ำเย็นครับ รอให้น้ำเย็น
หนึ่ง
เดี๋ยวกูลองไปดูโปรแกรม
ครับพอน้ำเย็นเราก็เอากระเทียมใส่โหลครับ
เคยเก็บไว้อะแต่ว่าไม่รู้แต่ในเครื่องกูมีแต่ว่าในปัญหาใหญ่เลย
ก็เทน้ำลงไปในโหลครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับ รอ 15 วันครับนำไปปรุงอาหารได้ ขอบคุณครับผม
เอาตอนนี้